มาพี่น้องมา ได้เวลาเลิกงาน เจ๊ไม้ขึ้น <laughs> สุดสิย่างฮอดกระท่อม มา มาเอากระติกน้ำไปมื้อเนี่ย เออ 5 โมงแลงแล้วพี่น้องค่ะ เบิ่งนี่ มื้อนี้มะลิเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ มะลิไปเบิดละ เป่งน้ำออกเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่เก่งเป่งน้ำออก เขาก็ล้มไปแล้ว ให้เบิ่ง ส่วนสิย่างฮอดเทิงกระท่อมกะประมาณ 20 นาทีพี่น้อง กะสิล้มไล่ๆ กันไปเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่ใหญ่เก่งนี่ เป่งน้ำลงไปใส่โตข้างล่างที่มันเขียวๆ อยู่ กำลังเอาพันธุ์ปนในโตนั้นอยู่พี่น้องค่ะ มะลิไปหมดค่ะ ล้มแล้ว ความอ่อนแอของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่ง ให้ชมอีกแล้ว จักคลิปก่อนกลับบ้าน ย่างดีๆ เด้อเจ๊ไม้เจ้า เออ เจ้าย่างดีๆ ก็แล้วกัน คันแท้ข่อยมันแฮงหก เออ แม่น เบิ่งพี่น้องไปแล้วบัดนี้ รถเกี่ยวสิบ่เหยียบมะลิใส่อันขี้ตมติ พุ้นละ มะลิกะว่าสิวันพฤหัสหน้าพุ้นเด้อพี่น้อง จ้า วันพฤหัสหน้าจั่งสิได้เกี่ยว แต่ว่าก็คือสิบ่แล้วง่ายดอก หลายมื้อค่อยๆ เกี่ยวไปพี่น้องค่ะ เพิ่นก็คือยังสิล้มเลดเฟดไว้ท่าพุ้นละ คันอีกอาทิตย์หนึ่งนะ ยืนอยู่เทิงคันแทเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งมะลิ มีแต่เบิ่งแต่สายพันธุ์อื่นหลาย อันนี้มะลิเฮ็ดไว้กินจ้ะพี่น้องจ้า กินดีกินแซ่บคือเก่า สายพันธุ์ดั้งสายพันธุ์เดิมของเฮานี่ละ มะลิ 105 เฮานี่ละพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็โอ้ย เสียดาย ย้านแต่ยามรถมาแล้วอัน เหยียบใส่ขี้ตมนี่แหละพี่น้องเอ้ย มะลิก็ได้ เบิ่งแหน่ ได้เวลากลับบ้านของแม่ใหญ่เก่งแล้วจ้า นี่ ตัวนี้อีกเขียวอึมครึมอยู่ใกล้ๆ กันนี่ ยืนตรงดิ่งพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็อีกประมาณเดือนหนึ่ง คิดว่าเด้นี่ กะประมาณเด้นี่ ให้เบิ่งพี่น้องค่ะ ให้เบิ่งให้ชม เหลืองเบิดสู่ท่งเหรอ ของพี่น้องข้างๆ เพิ่นก็เหลืองแล้วพี่น้องจ้า ก็บ่เกินอีกอาทิตย์หนึ่งดอกเพิ่นลงพี่น้องค่ะ เพิ่นเอารถมาลงจั่งซี้นะ แล้วพวกเนี้ย อุ้ย แต่เสียดาย ให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเด้อ วิถีชาวนาของแม่ใหญ่เก่งแต่ละมื้อแต่ละวันนี่พี่น้อง 5 โมงแลงกลับบ้าน ฮอดบ้านกะ 6 โมงแลงมืดพอดีจ้ะ พู้น ท่งของพี่น้องกันกะพู้น เพิ่นกะเหลียงเบิดแล้วจ้ะพี่น้องค่ะพู้น ของเพิ่นมะลิ 105 เพิ่นกะเริ่มเหลียงส่ำกันนี่ล่ะพี่น้องค่ะ แต่ของแม่ใหญ่เก่งก็มีพันธุ์หนักนำ เฮ็ดไว้ครึ่งหนึ่ง นี่ อันหมู่นี่ก็บ่ทันได้ล้มดอก เดี๋ยวจักหน่อย สิจักมื้อเดี๋ยวก็ล้มไล่กันมานี่ ฝากพี่น้องเอฟซีกดไลค์กดติดตาม วิถีชาวไร่ชาวนาแหน่เด้อจ้า